สวัสดีค่ะ ชาวราศีกรกฎค่ะ เรามาดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณในอีก 9 วันนี้นะคะ ขอพลังงานชาวราศีกรกฎ ทุกๆท่านเลยค่ะ ชาวราศีกรกฎนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณใน อีก 9 วันข้างหน้านี้ ชาวราศีกรกฎค่ะ 9 ดาบนะคะ อาจจะมีเรื่องบางอย่างนะคะ เกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรื่องที่ทำให้รู้สึกว่าคิดมาก วิตกกังวล คิดเยอะนะ นอนไม่หลับ รู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่กระสับกระส่ายนะคะ ก็คืออาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทานอาหาร การดื่มน้ำให้เยอะ การพักผ่อนให้ตรงเวลา หลับให้ตรงเวลานะคะ การนอนแล้วก็การทานอาหารสำคัญมากๆเลยนะคะ อาจจะมีเรื่องทำให้รู้สึกว่า เครียดวิตกกังวลนะคะ ปล่อยใจให้สบายๆนะคะ ชาร์จพลังใจ ชาร์จพลังแห่งความสุขของตัวเองนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของเขาเรียกว่ามีใครทำให้คุณรู้สึกคิดมากคิดเยอะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของการงานธุรกิจอะไรบางอย่างก็ได้ หรือว่าสิ่งรอบตัวนะคะ สามไม้เท้า ไม่ต้องกังวลอะไรไปนะคะ เพราะว่าสิ่งนั้นถ้าคุณไม่ท้อถอยนะคะ ในเรื่องของการงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามแต่มันจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่า ลุยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่จุดหมายปลายทางจะทำให้คุณประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ สี่เหรียญสามไม้เท้านะคะ ในเรื่องของการเงินการงานนะคะ ที่จะต้องจัดระเบียบในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินบางสิ่งบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น บางสิ่งรอได้ บางอย่างรอไม่ได้นะคะ เช่นบางอย่างจะต้องวิ่งทำไปให้สุด บางอย่างอาจจะต้องทิ้งละวางไว้ก่อนนะคะ มันมีบางสิ่งที่รู้สึกว่ามีขึ้นแล้วก็มีลง มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องทำอย่างรวดเร็ว มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็ว มีบางสิ่งบางอย่างที่ต้อง ช้าๆใจเย็นในการตัดสินใจ ช้าๆเย็นๆ เพื่อที่จะได้ออกดอกออกผลนะคะ กับบางสิ่งบางอย่างนะคะ แล้วก็การประหยัดมัธยัสถ์การหวงแหนนะคะ บางสิ่งในตัวเองนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรก็ตาม แล้วก็การดูแล เรื่องของเวลาแล้วก็สุขภาพของตัวคุณเองสำคัญมากๆเลยนะคะและก็อย่าให้ใครนะคะ มาหยิบยืมเงินของเราเด็ดขาดระวังเรื่องของมิจฉาชีพแล้วก็คนไม่ดีมีสมาธิสติกับตัวเองอยู่เสมอ The Lovers แล้วก็ The Emperor นะคะ มีความรักเข้ามานะคะ จะมีความรักเข้ามาพุ่งหาคุณนะคะ หรือว่ามีใครเข้ามาชอบคุณมากกว่า 1 คนนะคะ ความรักกำลังเข้ามา ความรักที่เป็นความรักที่รู้สึกว่าเขาเรียกว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ตกหลุมรักซึ่งกันและกันเป็น Soul Connection นะคะ แรงดึงดูดทั้งเคมีทั้งร่างกาย ทั้งความรู้สึกคิดถึงโหยหา แล้วก็มี passion ซึ่งกันและกันนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้ใจเย็นๆคุยกันแบบเพื่อน ช้าๆไปก่อนนะคะ ใครที่ใช่จะอยู่กับเรานะคะ ใครที่ไม่ใช่จะค่อยๆออกไปนะคะ จงเข้มแข็งหนักแน่นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ต้องใช้เวลาดูใจกันไปยาวๆนานๆนะคะ บางท่าน กำลังที่จะแบบเอ๊ะตัดสินใจว่าจะเลือกใครดีนะคะในเรื่องราวของความรักก็เรียนรู้กันแบบเพื่อนไปก่อนนะคะเพราะว่ามันจะไม่คาดหวังแต่มันจะมีความหวังได้ทุกสิ่งทุกอย่างออกมาอย่างช้าๆนะคะ เรียกว่า พบเจอกับเรื่องของ หน้าที่การงานด้วยเช่นกันนะคะใครที่รู้สึกว่าบางท่านกำลังที่จะได้การงานกำลังโดดเด่นมากๆนะคะความรักบางสิ่งบางอย่างถ้ามันกังวลคิดมากปล่อยวางไว้ก่อนเอาเรื่องของการงานการเงินที่กำลังที่จะเข้ามาหาคุณนะคะการงานที่กำลังที่จะแบบเขาเรียกว่าได้รับชัยชนะในเรื่องของการงานการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการงานโดดเด่นแล้วก็การเงินที่กำลังโดดเด่นขึ้นมานะคะบางท่านมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขาเรียกว่าผลักดันในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่หรือว่าสิ่งใหม่ๆที่กำลังฟื้นฟูนะคะในเรื่องของชัยชนะการได้แข่งขันนะคะถึงเวลาที่จะได้รับชัยชนะแล้วนะคะไม่ต้องกลัวนะคะถ้ารู้สึกว่าเรากำลังท้อเรากำลังเหนื่อยเรากำลังคิดมากจงฮึบพลังสู้ขึ้นมานั่นเองนะคะเพราะว่าตำแหน่งหน้าที่การงานของคุณกำลังเปลี่ยนไปนะคะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีโอกาสที่ได้โยกย้ายเปลี่ยนงานใหม่ทำงานใหม่นะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จะขยับไปในทางที่ดีนะคะ แล้วก็ได้โปรโมทบางสิ่งบางอย่างใหม่ๆในชีวิตด้วยบางท่านอาจจะรู้สึกว่าบุญบารมีที่ทำไว้ส่งผลให้คุณได้มีสิ่งดีๆช่วงดีๆในเร็วๆวันนี้นะคะแล้วก็บางท่านอาจจะมีโอกาสได้เขาเรียกว่าทำบุญทำทานพบเจอกับคนที่มีศีลเสมอกัน connection ใหม่ๆนะคะสิ่งใหม่ๆกำลังจะเริ่มต้นขึ้นบางท่านได้เขาเรียกว่าทำบุญปล่อยปลาปล่อยนกหรือว่าเข้าเขาเรียกว่าถือศีลอะไรบางสิ่งอย่างในช่วงเร็วๆนี้อาจจะทำให้บุญบารมีหรือว่าบริวารต่างๆนั้นนะคะผลักดันให้ส่งเสริมให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือว่าสิ่งนั้นที่รอคอยนั่นเองนะคะบางท่านกำลังรู้สึกคิดมากคิดเยอะก็เลยหาวิธีหาทางที่จะไปฮีลใจนะคะไหว้พระทำบุญอะไรต่างๆในช่วงนี้นั่นเองนะคะ เขาเรียกว่าความรักความสัมพันธ์บางท่านกำลังที่จะได้ตัดสินใจนะคะถึงเวลาที่จะแบบสุกงอมกับความรักความสัมพันธ์ใครที่คุยกันมานานแล้วหรือว่าได้เดินความสัมพันธ์มาเป็นแบบระยะหนึ่งแล้วชีวิตก็มีเกณฑ์ที่จะได้มั่นหมายนะคะสละโสดหรือว่าวางแผนอนาคตกันอย่างชัดเจนมากขึ้นนะคะบางท่านถึงเวลาในการตัดสินใจที่จะไม่โสดแล้วคือเปิดใจเปิดทางให้ตัวเองได้พบเจอกับคนที่ใช่นะคะก็มีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่ใช่นั่นเองแต่ก็ขอให้คุยกันไปก่อนนะคะ บางท่าน รู้สึกว่ากำลังที่จะมุ่งมั่นกับเรื่องของการงานและก็การเงินอย่างเดียวนั่นก็คือจะทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและการเงินจะตามมานั่นเองนะคะไม่ว่าจะตัดสินใจอะไรในช่วงเร็วๆนี้ขอให้คิดทบทวนไตร่ตรองเหตุและผลให้ดีมีสมาธิสติกับตัวเองให้มากขึ้นเพราะมันจะมีเรื่องของอารมณ์ความอ่อนไหวอะไรเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเช่นบางท่านอาจจะ control เรื่องงานเรื่องเงินได้เป็นอย่างดีชีวิตในการดำเนินต่อไปแต่พอความรักเข้ามาทำให้ คุณสูญเสียความเป็นตัวของตัวเอง หวั่นไหวแล้วก็อ่อนไหว เพราะฉะนั้นนิ่งๆ ใจเย็นๆไว้ หาวิธี healing จิตใจของเรา แล้วก็ดึงตัวเองสมาธิสติของเรากลับมา อย่าสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองนะคะ อะไรที่ยังไปไม่ได้ปล่อยละวางทิ้งไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าคุณจะเจอคู่ที่เขาแบบมีความเป็นผู้ใหญ่กว่าคุณ บางท่านเจอคู่ที่เขาแบบฉลาดเก่ง มีความเป็นผู้นำนะคะ อายุมากกว่า มีความเป็นผู้ใหญ่กว่า นิ่งกว่า สุขุมกว่านะคะ เงียบกว่านั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเขามีความใจเย็นมากกว่าคุณ คุณอาจจะใจร้อนหรือว่าอาจจะชอบความชัดเจน แต่เขามีความเป็นผู้ใหญ่ที่มองอนาคตเป็นยาวๆไกลๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ใจเย็นก่อนค่อยๆเรียนรู้ไป เพราะในตัวตนของคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองและปกป้อง ถ้าใครไม่ใช่จะออกไป ขอให้ใจเย็นไว้ ถ้าใครใช่จะค่อยๆ present ตัวเองนะคะ จะค่อยๆพิสูจน์ตัวเองว่าเขารักแล้วก็มั่นคงรักเดียวใจเดียวกับคุณนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะเจอใครที่เขามีความเจ้าชู้มีความเสน่ห์เข้ามา อีกฝ่ายหนึ่งคุณอาจจะเจอใครที่เขาดูมีความเป็นผู้ใหญ่ ดูตรงๆ แล้วมีความชัดเจน ดูแข็งๆ แต่รักเดียวใจเดียวแบบนี้ก็ได้นะคะ เพราะนั้น อย่าลืมที่จะ ให้ตัวเองได้เป็นผู้เลือกผู้ตัดสินใจนะคะ ในเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ ก็ ช่วงเร็วๆนี้การตัดสินใจที่ กำลังจะเกิดขึ้น ขอให้ใช้การตัดสินใจด้วยเหตุและผล อะไรที่ตัดสินใจแล้วมีความสุขทำเลย นั่นคือสัญญาณที่ดี แต่ถ้าตัดสินใจแล้วทุกข์ ทิ้งระยะเวลาไว้ก่อนนะคะ หวงแหนความเป็นตัวของตัวเองให้มากที่สุดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมาขอคำตอบของนางฟ้า Reconsider นะคะ จงคิดทบทวนใหม่อยู่เสมอค่ะ In the near future ไม่ว่าจะทำอะไรในเร็วๆนี้ คุณอาจจะได้ตัดสินใจที่เริ่มต้นกับบางสิ่งบางอย่างที่จะได้เคลียร์กับตัวเอง บางสิ่งบางอย่างจะต้องพิจารณาใหม่ ตัดสินใจใหม่ คิดทบทวนใหม่สินะคะ ว่ามันจะใช่หรือไม่ใช่ มันจะเป็นไปอย่างไร อาจจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้คำปรึกษาในด้านนั้นๆนะคะ หรือว่าปรึกษาเพื่อน ปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ หรือว่าเอาจิตใจเราเข้าสู่โหมดของการผ่อนคลายนะคะ เพื่อที่จะได้มีสมาธิสติกับตัวเอง ลองคุยกับตัวเองดู ใจเย็นๆช้าๆ แล้วคุณจะได้คำตอบอย่างที่คุณรอคอยและต้องการ in the near future อนาคตอันใกล้นี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมค่ะ นี่คือพลังงานในช่วง 9 วันนี้นะคะ ในเรื่องของการงานถ้าคุณกำลังท้อคิดมาก เดินหน้าต่อไปได้เลยค่ะ เพราะว่าผู้หลักผู้ใหญ่ในการพิจารณาตำแหน่งหรือบางอย่างกำลังดูคุณอยู่นะคะ ลุยต่อไป ถ้าคุณรู้สึกว่าอึดอัดอยากเปลี่ยนงานใหม่ก็มีโอกาสเช่นกัน แต่ก็ต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่วันนี้นะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ